ช่วงรอรถติด อ่ะก็นอนรอไป นอนรอไปว่ายน้ำรถออกแล้วออกแล้วไปแล้วรถออกแล้วนะ ไม่ดูข้างทางเหรอไม่ดูถนนช่วยป้าเหรอ ไม่ดูถนนช่วยป้าเหรอ หลับเหรอ อ่ะ หลับก็หลับไปงั้นน่ะ จะพ้นไม่แดงเนี้ย
ไม่ วิ่งวักวิ่งวักอะไรออกหน่อยเดี๋ยวไม่หาย
พ้นไม่แดงนี้
อ้าวดู
เอ้าทำไมเขาขับอย่างนั้นนะ
นู่นไอ้ซีวิกคันนู้นนู่น
เออ
งึกงักงึกงักจะใจดี
ระวังข้างหน้า โอ้โอ้ โอ้โอ้โอเคเราจะหยุดก่อนแล้วโทรศัพท์มันสั่น โอเคเหยียบให้มิดเลยค่ะเพื่อน น้องง่วงป้านั่งหลับ
ไม่หลับหรอก
เหรอ ไหนอะทำไมอะ รำคาญแม่ไอซีละเข้าใจละรำคาญแม่
นอนยืนไม่ถนัดมันยืนแข็ง
ใกล้ยังไม่ได้ครึ่งทางเลยเพิ่งถึงสตรีวิทย์ <laughs> เพิ่งถึงตรงปากทางโรงเรียนสตรีวิทย์เอง <laughs> ฮะจะถึงไหมนี่ถึงกี่โมงรถติดวันนี้วันอะไรฮะวันพุธทำไมรถติด พาเพลินดูแบบกระสับกระส่ายอยากหาที่นอนอ่ะอยากจะซบป้า อยากจะซบ
เที่ยงไงที่รถติดเพราะออกมาหาของกินกันไง
มันเป็นเวลาพักกลางวันรถมันก็เลยติดออกมากินข้าวกัน เรายังไม่ได้กินข้าวกลางวันเราคงไปกินที่อุ้ยเราคงไปกินที่ สระว่ายน้ำเลย ใช่ไหมคะใช่ไหมคะ แอร์มันเย็นเด้อฟินโอ้โห อ่ะนอนลงมา นอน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 โอเคนอนนอนนอน แล้วหลับแล้ว มันเย็นตักแม่มันนิ่ม หลับแล้ว เดี๋ยวถึงสระแม่ปลุกนะนอนไปก่อนนะ